สวัสดีแฟนๆ54นิวัฒน์ทุกท่านพบกับผมก๊อฟอัครเดชเถียนทองนะครับวันนี้เราเจอกับ Mercedes-Benz อีกแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น E350e Plug-in Hybrid Avangarde นะครับผมเมื่อครั้งก่อนนะฮะคลิปที่แล้วเราได้รีวิวเจ้าตัว Exclusive ไปหลายๆท่าน อาจจะ มองว่าออปชั่นขนาดนี้เราไม่ได้ใช้อะเราต้องการที่ลดราคาประหยัดแต่มีประกันเหลือๆวันนี้ก็เลยจัดให้นะผมกับรุ่น Avangarde นะผมคันนี้ประกันเหลือบอกเลยว่าเหลือเพียบนะฮะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรตามไปดูในคลิปได้เลยครับ เรามาฟังข้อมูลของเจ้ารถยนต์คันนี้นะครับ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid รุ่น Avangarde นะฮะ คันนี้ปีโมเดลของเขาคือปี 2017 จดทะเบียน 2018 นะครับผม เลขไมล์ที่ใช้งานไป 77,000 กิโลเท่านั้นนะครับผม และคันนี้พิเศษนะฮะ พิเศษสุดๆไปเลยนะผมก็คือเจ้าของเดิมนะผมเพื่อนเฮียผมนี่แหละนะผมเจ้าของเดิมมีการซื้อในส่วนของประกันเพิ่มเติมนะผมก็คือขยายระยะเวลาประกันเข้าไปนะผมก็คืออยู่ในแพ็กเกจของ Mercedes-Benz Service Plus นะฮะเป็นระดับของ Advanced นะผมในระดับ Advanced เนี่ยก็คือจะดูแลในส่วนของตัวรถนะผมก็จะไม่ได้ดูแลในส่วนของ อะไหล่สิ้นเปลืองนะครับผมการเข้าตรวจเช็คระยะนะผมอันนี้จะยังไม่ได้เกี่ยวข้องนะเขาจะดูในส่วนของ อุปกรณ์นะผมตัวรถเท่านั้นนะฮะอันนี้ก็ อธิบายเข้าใจนะผมเข้าใจเนาะน่าจะเข้าใจแหละเรื่องแพ็กเกจของเบนซ์มันจะมีอยู่4ระดับนะฮะระดับแรกก็คือตรวจเช็คตามระยะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรพวกนี้อันนี้คือจะอยู่ในแพ็กเกจของรุ่นเริ่มต้นนะฮะถัดขึ้นมาก็จะเป็น Advanced ก็คืออันนี้นะฮะดูแลในส่วนของตัวรถนะผมแล้วก็จะมีอีก2ระดับก็คือดูแล ในส่วนของระยะทางแล้วก็อะไหล่ของรถด้วยนะผมส่วนตัวท็อปสุดเนี่ยตัวท็อปสุดเลยนะเขาเรียกว่าระดับ Excellent นะฮะก็คือจะดูแลในส่วนของทุกอย่างครอบคลุมหมดเลยนะฮะอะไหล่สิ้นเปลืองก็ดูแลด้วยนะฮะอันนั้นคือรุ่นท็อปสุดแต่เจ้าของเดิมเขาไม่ได้ซื้อแพ็กเกจนั้นเขาซื้อแค่ Advanced เท่านั้นนะผมอันนี้ก็อธิบายท่านผู้ชมได้ฟังกันนะฮะอ่ะ ราคานะผมในส่วนของราคาคันนี้อยู่ที่ 1,689,000 บาทนะครับผม 1,689,000 บาทนะฮะราคาประหยัดกว่าคลิปก่อนหน้านี้ 100,000 บาทนะผมแต่ออปชั่นอาจจะหายไปบางส่วนนะฮะอันนี้ต้องอธิบายให้ฟังกันนะก็พูดกันตรงๆนะท่านใดที่อยากได้ Mercedes-Benz สมรรถนะดีๆประหยัดน้ำมันนะครับเป็นระบบไฮบริดที่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ถึง30 กิโลเมตรนะครับผมคันนี้ก็น่าสนใจนะฮะราคาประหยัดกว่าคลิปที่แล้ว 100,000 แล้วก็มีประกันเหลือด้วยอ่ะเรามาดู รอบคันกันก่อนนะครับผม รอบคันของคันนี้เนี่ยต้องบอกนะว่าสวยงามมากๆคือเจ้าของเดิมเนี่ยเพื่อนเฮียผมเนี่ยเขาดูแลรถดีนะดูแลรถดีมากๆนะผมท่านใดที่เคยติดตามผมมานะฮะสักประมาณ 4-5 เดือนที่แล้ว Subaru XV จำได้ไหม Subaru XV สีกากี คันนั้นก็เหมือนกันนะฮะเป็นของเพื่อนเฮียนะผม ก็คือสภาพจะสวยนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นรถเพื่อนเฮียละสภาพคือใกล้เคียงกันมากๆคันนี้มีประวัติเคยเคลือบแก้วมาแล้วนะผมเมื่อปีที่แล้วนะผมเคลือบแก้วตอนนี้ก็น่าจะเสื่อมแล้วแหละนะในส่วนของน้ำยาแก้วเนาะก็เคลือบแก้วมานะผมสภาพสีก็คือจะใหม่มากไม่มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวรอยขนแมวเลยไม่มีสะเก็ดหินด้วยซ้ำนะฮะสภาพดีมากๆนะครับผมแล้วก็ประวัติการเข้าศูนย์บอกเลยนะว่าเข้าทุกระยะทางนะฮะท่านใดที่สนใจ Mercedes-Benz นะคันนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะผมเพราะว่าประวัติการเข้าศูนย์ดีนะผมอ่ะทีนี้เรามาไล่เรียงออปชันนะฮะในส่วนของออปชันรุ่น Avantgarde เนี่ย สิ่งที่คุณจะได้นะผมนั่นก็คือไฟหน้านะครับไฟหน้าที่เป็นระบบ LED นะฮะแต่ไม่ได้อัจฉริยะเหมือนตัว Exclusive หรือว่า AMG Dynamic นะเป็นไฟหน้า LED High Performance นะผมยังไม่มีในส่วนของระบบ Intelligent Light System นะฮะก็คือปรับสูงต่ำอัตโนมัติอะไรพวกนี้เปิดไฟสูงอัตโนมัติเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยเนี่ยไม่มีนะผมก็จะเป็นไฟ LED เปิดปิดอัตโนมัติเท่านั้นนะมีไฟ daytime นะไฟกลางวันนะฮะก็เหมือนคิ้วเราอะเนาะเนี่ยการดีไซน์ก็จะเหมือนกันนะในส่วนของกระจังด้านหน้าเป็นกระจังโครเมียมนะฮะแล้วก็เป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงินแบบด้านๆหน่อยนะฮะก็จะเป็นสไตล์แบบ คล้ายๆ AMG เป็นกระจังดาวใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับกันชนด้านหน้ามี park sensor นะเป็น parking sensor นะครับผมมีให้รอบคันแต่ไม่มีกล้องรอบคันเหมือน Exclusive และ AMG นะกล้องรอบคันไม่มีนะผมการดีไซน์ก็จะดูแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยประมาณนี้นะฮะในส่วนของด้านหน้านะถัดมาที่ด้านข้างด้านข้างนี่นะล้อแม็กจะเล็กกว่า Exclusive และ AMG นะคือเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะถ้าในรุ่น Exclusive และ AMG เนี่ยจะเป็นขนาด 19 นิ้วนะผมแต่ในรุ่น Avantgarde จะเป็น 18 นิ้ว 5 ก้านคู่นะฮะลายก็ดูสวยดีนะผมในส่วนของยางที่สวมใส่เป็นยางปี 2019 นะผมยางสภาพยังดีอยู่เลยนะสภาพยังดีอยู่นะผมเป็นยางรันแฟตด้วยยางนิรภัยนะผมก็คือเวลาเราขับไปต่างจังหวัดโดนตะปูตามโดนกิ่งไม้ตามนี้ก็ยังขับต่อได้นะผมก็เพิ่มความปลอดภัยกับผู้ใช้งานเนาะด้านข้างนี่หายไม่ได้เลยนะผมคำว่า plug in hybrid บ่งบอกว่าคันนี้เสียบปลั๊กชาร์จแบตได้นะครับกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้านะแล้วก็พับเก็บอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถด้วยนะผมนะก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวแบบ LED สิ่งที่หายไปนะผมด้านข้างก็คือระบบ keyless ไม่มีนะฮะลดราคาระดับนี้ไม่ให้ keyless มา ต้องเล่นรุ่น Exclusive นะถึงจะได้ keyless นะผมแต่ท่านใดไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรนะผมก็เป็นมือจับประตูสีเดียวตัวรถเนาะขอบกระจกก็จะเป็นโครเมียมกึ่งเงากึ่งด้านหรูๆนะฮะหรูๆดูพรีเมียมดีนะผมด้านข้างก็ประมาณนี้นะฮะด้านข้างสีสันบอกเลยว่าเรียบร้อยมากๆถัดมาที่ด้านท้าย ด้านท้ายของเขานะฮะไฟท้ายก็เหมือนกับรุ่นท็อปๆเลยนะเป็นไฟท้าย LED นะผมนี่การตกแต่งก็จะดูสวยงามนะผมมีช่องชาร์จไฟให้อยู่ทางด้านขวานะครับผมช่องชาร์จไฟชาร์จแบตเนาะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ 1 ตัวนะครับผมนะไม่ยอมล็อกด้วยมีกล้องมองหลัง 1 ตัว park sensor ให้นะแล้วก็ด้านล่างที่กันชนมีปลายท่อสแตนเลสแบบฝังติดกันชนมานะผมเหมือนรุ่นพี่ๆแหละนะเหมือน Exclusive เหมือน AMG เลยนะผมก็ดูสวยดีนะผมความปลอดภัยก็หายห่วงนะช่วงล่างแบบเดียวกันเครื่องยนต์แบบเดียวกันนะฮะช่วงล่างเป็นช่วงล่างถุงลม Airmatic เหมือนกันนะระบบห้ามล้อเป็นดิสทั้ง4ล้อเหมือนกันนะผมเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะฮะมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ก็แบบเดียวกันนะผมความประหยัดบอกเลยว่าหายห่วงสมรรถนะการขับขี่บอกเลยว่าไม่เป็น2รองใครแน่นอนนะผมเดี๋ยวส่วนต่อไปเรามาดูออปชั่นภายในว่าอะไรยังอยู่อะไรหายไปนะผมตามเลยครับ เราก็มาอยู่ในภายในของ E350e Avangarde นะครับผมเป็นรุ่น Plug-in Hybrid เนาะ W213 เนาะด้านในการตกแต่งนะผมคือจะคล้ายๆนะจะคล้ายๆกับตัว Exclusive นะครับผมจะต่างกันที่วัสดุนะฮะที่เอามาใช้เนี่ยจะต่างกันนะผมอย่างคอนโซลด้านหน้าอย่างเงี้ยของ Avantgarde จะเป็นนวมบุนุ่มไม่มีการตัดเย็บด้วยหนังนะครับผมแต่ถ้าเป็นรุ่น Exclusive รุ่น AMG เนี่ยจะตัดเย็บด้วยหนังนะผมย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะผมได้บอกไปแล้วนะผมในส่วนของพวงมาลัยนะผมพวงมาลัยก็เช่นเดียวกันนะหนังหุ้มพวงมาลัยเนี่ยเป็นหนัง Nappa เหมือนกันนะครับผมการตัดเย็บคือเหมือนกันนะผมจะต่างกันที่วัสดุการตกแต่งพวงมาลัยนะ ในรุ่น Avantgarde เนี่ยด้านหลังเนี่ย Paddle Shift เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับพ่นสีมาเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเทาๆดำๆหน่อยนะครับผมอยู่ด้านหลังเนาะแต่ถ้าเป็นรุ่น Exclusive รุ่น AMG เนี่ยมันจะเป็นสแตนเลสมันจะดูพรีเมียมมันจะดูแบบสปอร์ตไปเลยนะครับผมมันจะดูมีราคาไปเลยนะฮะมันก็จะต่างกันอยู่ตรงนี้นะผมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต่างกันเป็นจุดหลักๆเลยนะก็คือหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมในรุ่น Avantgarde เนี่ยจะเป็นเข็มนะมันจะเป็นเข็มแบบอนาล็อกแยกซ้ายขวาตรงกลางจะเป็นหน้าจอนะฮะแต่ถ้าเป็นรุ่น Exclusive รุ่น AMG ก็คือจะได้หน้าจอ Wide Screen Cockpit เลยนะผมมันจะเป็นหน้าจอขนาดเท่านี้ 12 จุดเท่าไหร่สักอย่างเนี่ยแหละครับผม 12 นิ้วอ่ะ2จอต่อกันนะครับผมนั่นคือในรุ่นท็อปนะแต่ในไอ้คันนี้มันเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะก็คือจะได้เป็นหน้าจออนาล็อกนะครับผมแต่ก็แสดงข้อมูลต่างๆนานาครบถ้วนเหมือนกันนะครับผมแต่ตรงกลางยังเป็นหน้าจอเหมือนกันนะครับผมสามารถรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนเดิมนะก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของด้านหลังของพวงมาลัยด้านขวาเนี่ยจะเป็นเกียร์นะฮะด้านซ้ายจะเป็นที่ปัดน้ำฝนและไฟเลี้ยวนะผมแต่ว่า เขาไม่มีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะคือไม่มีระบบแปรผันตามรถยนต์คันด้านหน้านะผมจะเป็นแค่ Cruise Control ธรรมดานะผมก้านอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้ที่คุณเห็นเนาะในส่วนของพวงมาลัยก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะเนี่ยพวงมาลัยปรับไฟฟ้า4ทิศทางเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะปุ่มควบคุมที่พวงมาลัยก็เหมือนกันนะผมด้านซ้ายควบคุมหน้าจอตรงกลางนะครับเครื่องเล่นนะด้านขวาก็ควบคุมหน้าจอหน้าปัดนะครับผมอันนี้คือเข้าใจง่ายๆเป็นแบบ touchpad ด้วยนะฮะปุ่มควบคุมเนาะเป็น touchpad นะครับประมาณนี้ในส่วนของตัวเบาะนี้ก็ปรับเหมือนเดิมนะครับผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะปรับที่รองขาได้ปรับหัวหมอนแบบไฟฟ้าได้มี memory จดจำให้3ตำแหน่งนะฮะทั้งผู้ขับขี่และ ผู้นั่งโดยสารนะครับผมคือเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่น Avantgarde รุ่น Exclusive รุ่น AMG นะก็คือจะเป็นเบาะปรับแบบเดียวกันหมดนะครับผมแต่ว่าวัสดุการตกแต่งเนี่ยในรุ่น Avantgarde และ Exclusive เนี่ยจะเป็นเบาะ Artico เหมือนกันนะผมเป็นหนัง Artico แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปอย่าง AMG จะเป็น Nappa นะฮะวัสดุหนังจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็อธิบายให้ฟังกันเนาะในส่วนของตรงกลางนะผมก็แสดงผลได้ค่อนข้างกระจ่างตานะผมเพราะว่าหน้าจอคมชัดนะผมมีกล้องเฉพาะด้านหลังเท่านั้นนะครับผมถ้ากล้องรอบคันต้องเป็นรุ่น Exclusive นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแค่กล้องมองหลังนะแล้วก็เป็นหน้าจอ parking sensor นะผมเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะสมมุตินะ เข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ภาพหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นแค่กล้องมองหลังนะผมส่วนด้านขวาเนี่ยปกติแล้วจะเป็นกล้อง 360 องศาใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นในส่วนของ parking sensor นะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของระบบถอยจอดอันนี้ยังอยู่นะฮะยังอยู่นะผมก็คือถอยเข้าซองอัตโนมัติ อันนี้ยังมีอยู่นะ เป็นไง อุปกรณ์เนี้ย มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย ตรงนี้ต้องขอชื่นชม Mercedes-Benz ที่เขาไม่ได้ตัดออปชันนี้ออกนะผมเพราะว่าผู้หญิงหลาย ๆ ท่านนะครับผมผู้หญิงหลาย ๆ ท่านไม่ได้ใช้ในส่วนของออปชันที่มันทันสมัยอย่างหน้าจอ wide screen อะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าเป็นในส่วนของ Radar Adaptive Cruise Control อะไรพวกนี้เขาไม่ได้ใช้นะผมเขาต้องการแค่ว่าถอยจอดเข้าซองง่าย ๆ ปลอดภัยนะครับผมนี่นะเขามีมาให้นะผมในส่วนของเซ็นเซอร์ตรวจจับ ช่องว่างด้านซ้ายด้านขวานะผมแล้วก็ถอยเข้าซองอัตโนมัตินะผมอันนี้ยังมีมาให้อยู่นะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ ปรับสีนะฮะ ambient light ambient light ยังมีอยู่นะครับผมพวกเกี่ยวกับ ตัวรถแรงต่างเนี่ยก็คือยังเหมือนเดิมนะออปชันของ COMAND Online ไม่ได้โดนตัดทอนอะไรไปนะครับผมเนี่ยทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับผมปรับระดับ เครื่องปรับอากาศอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าเขาไม่มีในส่วนของ Air Balance นะ Air Balance จะไม่มีนะผมไอ อะไรนะกระปุกน้ำหอมที่อยู่ตรงเก๊ะตรงนี้ไม่มีนะผมในรุ่นเริ่มต้นเนาะก็อธิบายฟังกันนะ ประมาณนี้นะผมถัดลงมาก็จะเป็นช่องแอร์การตกแต่งก็จะเป็นสีเงินนะฮะเป็นสแตนเลสกัดลายสวยงามนะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นคีย์ลัดนะฮะเป็น shortcut เกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศนะผมแล้วก็ เกี่ยวกับวิทยุอะไรพวกนี้นะผมคือในรุ่นนี้นะแอร์เป็นแค่ dual zone นะฮะไม่มี triple zone เหมือนรุ่นพี่นะมีแค่ 2 โซนด้านหน้านะผมแยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้านหลังก็ปรับไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีช่องเสียบอุปกรณ์นะครับผมรองรับ Apple CarPlay นะฮะใส่แก้วน้ำวางแก้วน้ำ controller นะครับผมเอาไว้ควบคุมหน้าจอนะฮะแล้วก็มีtouchpad ให้ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น Dynamic Select นะผมเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะผมก็ยังเหมือนเดิมนะ มีให้เลือก 4 โหมดเหมือนเดิม Eco Comfort Sport และ Sport Plus นะผมก็มีให้เลือกเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงล่าง Airmatic ยังมีอยู่นะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบถอยจอดนะฮะก็ยังมีอยู่นะผมแล้วก็โหมดเปลี่ยนเกี่ยวกับระบบไฮบริดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะผมก็สามารถเปลี่ยนได้นะผมก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 โหมดนะผม 4 โหมดก็คือจะมี Hybrid E Mode E Save แล้วก็ชาร์จนะฮะก็จะมีอยู่ 4 โหมดนะครับผมด้านขวาก็จะเป็นเพิ่มลดเสียงปิดวิทยุแล้วก็ม่านบังแดดด้านหลังนะผมประมาณนี้นะฮะสำหรับออปชันด้านหน้าก็ถือว่า เป็นออปชันที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยแต่ก็ไม่ได้ทันสมัยอะไรมากนะผมถ้าเทียบกับ Exclusive และ AMG นะก็โดนตัดไปค่อนข้างที่จะ ถือว่าเยอะนะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็พูดกันตามตรงเลยนะครับผมแต่ว่าคันนี้ก็ประหยัดกว่า 100,000 บาทนะผมคุณก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับ เรามาดูพื้นที่การนั่งโดยสารด้านหลังนะผมก็เท่ากันแหละนะเท่ากับคลิปที่แล้วเลยนะผมก็มีพื้นที่ขาพื้นที่ศีรษะเหลือๆตัวเบาะก็ทำให้มันรองรับกับสรีระของแต่ละท่านอยู่แล้วนะผมเนี่ยมีรองรับแผ่นหลังนะทำเป็นรูปเว้านะฮะแล้วก็พื้นที่รองนั่งก็ค่อนข้างกว้างนะผมเนี่ยพื้นที่กว้างเลยนะผมนั่งสบายนะมีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำให้นี่นะแบบนี้เลยนะผมเนี่ยที่วางแก้วน้ำนะก็จะเป็นแบบซ่อนแบบนี้เก็บงานได้อย่างประณีตนะครับผมด้านหน้าก็มีปลั๊ก outlet ช่องเสียบ USB ให้2ช่องนะผมแต่สิ่งที่ขาดหายไป ไม่มีแอร์ตอนที่3นะฮะแอร์ตอนที่3ไม่มีปรับแรงลมไม่ได้ปรับอุณหภูมิตอนหลังไม่ได้นะผมอันนี้โดนตัดออกไปนะครับอันนี้ก็ต้องอธิบายกันเนาะมีม่านบังแดดให้นะฮะเหมือนเดิมนี่ม่านบังแดดนะฮะด้านข้างด้านหลังเป็นไฟฟ้านะผมปรับจากด้านหน้าเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมออปชั่นต่างๆนี่ก็ ใกล้เคียงกันนะถือว่าใกล้เคียงกันแหละนะผมถ้าคุณไม่ได้ใช้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control ถ้าคุณไม่ได้ใช้ในส่วนของกล้องรอบคันนะฮะไม่ได้ใช้ในส่วนของเรดาร์นะฮะตรวจจับเลนอะไรพวกนี้นะ Avangarde นี่ก็เป็นรถที่น่าใช้เหมือนกันนะคือความสะดวกสบายเนี่ยมันก็พอๆกันแหละนะผมแต่ว่าความทันสมัยอาจจะสู้ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันเพราะว่าส่วนต่าง 100,000 บาทนะผมแต่คันนี้มีประกันเหลือนะฮะอันนี้ก็ต้องลองตัดสินใจชั่งใจดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องฮะเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็โครงสร้างกันต่อดีกว่าครับผมตามเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ของเขานะไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่นไหนนะไม่ว่าจะเป็น Avangarde Exclusive AMG Dynamic นะผมใช้ขุมพลังเดียวกันนะฮะนั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับผม พละกำลังของเครื่องยนต์อย่างเดียวนะฮะอยู่ที่ 211 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาทีนะครับผมก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่สมรรถนะดีนะแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวให้กำลังอยู่ที่ 88 แรงม้า 440 นิวตันเมตรนะครับผมก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าไม่ต้องมีรอบไม่ต้องรอรอบนะผมก็แรงบิดก็ตามนั้นเลยนะฮะก็ถือว่ากึ่งรถ EV นะครับผมเพราะว่าสามารถที่จะใช้ในส่วนของไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยวิ่งได้ไกลถึง 30 กิโลเมตรเลยนะครับผมวิ่งได้ไกลนะคือแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยขนาด 8.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับผมไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าก็สามารถที่จะวิ่งด้วยกำลังไฟฟ้าอย่างเดียวได้ 30 กิโลเมตรนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมพละกำลังรวมนะผมระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยผสานรวมกันนะครับผมอยู่ที่ 286 แรงม้านะแรงม้าเยอะมากแรงบิดก็เยอะนะผม 550 นิวตันเมตรนะฮะ เหยียบทีหลังติดเบาะแน่นอนนะผมถ้าคุณใส่ในโหมดของ Sport Plus ด้วยยิ่งขับสนุกเลยนะผมมาพร้อมเกียร์ 9 สปีดนะ 9G Tronic นะผมก็เป็นรถยนต์สมรรถนะดี performance ดีนะผมถ้าคุณต้องการรถสเปคดีๆแบบนี้นะคันนี้ก็ตอบโจทย์คุณประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะอัตราการบริโภคน้ำมันของรถยนต์รุ่นนี้อยู่ที่ 34 จนถึง 40 กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดมากประหยัดมากจริงๆนะครับผมประหยัดจนไม่รู้จะประหยัดยังไงแล้วอะถ้าคุณใช้ EV ก่อนแล้วค่อยมาใช้น้ำมันทีหลังจะประหยัดกว่านี้อีกนะดีมากๆนะผมอ่ะถัดมาในส่วนของโครงสร้างนะฮะคันนี้โครงสร้างสวย 100% นะผมเพราะว่า ประวัติเนี่ยเจ้านายผมรู้ดีมากนะครับผมเพราะว่า เป็นรถเพื่อนเขาเองนะผมไม่เคยเคลมประกันเอางี้ดีกว่าไม่เคยเคลมนะฮะไม่เคยมีรอยเบียดไม่เคยมีรอยเฉี่ยวไม่เคยมีชนหนักนะโครงสร้างสวยมากๆนะฮะตั้งแต่ ออกมาจากป้ายแดงจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือโครงสร้างเดิมนะไม่เคยทำอะไรเลยนะผมมีเคลือบแก้วนะมีเคลือบแก้วนะผมแล้วก็มีติดฟิล์มในส่วนของอุปกรณ์ด้านในนะผมที่เป็นสีดำเงาอะนะมีติดฟิล์มป้องกันริ้วรอยอะไรพวกนี้ให้นะผมก็ถือว่าเป็นรถที่สภาพดีมากๆนะผมสภาพนางฟ้าเลยดีกว่านะฮะนี่ถัดมาด้านข้างมาดูด้านข้างกันนะผม ด้านข้างเปิดประตูแล้วก็ดึงขอบยางนะฮะเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการนะผมนี่ ก็คือดูในส่วนของโครงสร้างขอบประตูสติกเกอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนี่นะสติกเกอร์เห็นไหมสติกเกอร์ขอบประตูกลอนประตูบานพับนะฮะแล้วก็ในส่วนของอาร์คไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะฮะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมสภาพคือแบบสวยเลยประตูไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะนี่คือซีลเดิมๆของเขานะผมบานท้ายดูบานท้ายกันนะฮะ ดึงขึ้นมานี่ ก็คือสภาพสวยๆสภาพสวยๆเลยเดิมๆเลยนะฮะเดิมๆเลย แบบนี้นะครับสภาพเดิมโรงงานนะทีนี้มาดูด้านท้ายด้านท้ายของรุ่น Avangarde นะครับผม ฝาท้ายจะไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะคือเกรดของเขาเนี่ยจะแบ่งเป็นอย่างนี้ เกรดของเขาก็คือฝาท้ายไฟฟ้าจะเป็นรุ่น Exclusive นะฮะถัดขึ้นไป AMG จะเป็นระบบ Kick Sensor นะผมในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะไม่ใช่นะผมแต่ปิดไฟฟ้านะ ปิดไฟฟ้าแต่เปิดไม่ใช่เปิดไม่ใช่ไฟฟ้าเปิดเป็นสปริงนะครับผมต้องอธิบายก่อนนะเวลาคุณเห็นเนี่ยเวลามันเปิดน่ะเหมือนไฟฟ้านะแต่จริงๆแล้วเป็นสปริงนะผมประมาณนี้ด้านหลังจุของได้เยอะนะฮะเหมือนกันนะผมพื้นที่การจุของเท่ากันนะพับเบาะได้2ข้าง 60-40 เหมือนกันด้านล่างก็จะมีในส่วนของ อุปกรณ์ชาร์จไฟนี่นะมีปลั๊กชาร์จไฟนะครับผมมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะแล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ถอดล้อนะผมก็จะมีให้ด้านล่างเนาะประมาณนี้นะผมก็ถือว่าอุปกรณ์ครบนะอุปกรณ์ครบเลยแล้วก็โครงสร้างสวยด้วยนะผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับรถยนต์คันนี้นะผม โคตรสวยนะฮะเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้ารถยนต์คันนี้นะผม Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid Avangarde ปี 2017 จดทะเบียน 2018 เลขไมล์ 77,000 กิโล ราคา 1,689,000 บาทนะครับผม คันนี้เนี่ยออปชั่นอาจจะดูด้อยๆหน่อยนะฮะต้องพูดกันตรงๆนะออปชั่นอาจจะดูไม่เต็มอาจจะดูแบบขาดขาดเกินๆไปบ้างนะผมแต่สิ่งสำคัญของเจ้าคันนี้ก็คือประกันนะฮะประกันจากศูนย์เจ้าของเดิมซื้อประกันจากศูนย์นะครับผมก็คือจะหมดอีกทีก็คือปี 2025ตอนนี้ปี 2021 ใช่ไหมก็อีก 4 ปีนะครับผมอีก 4 ปีเลยนะ ประกันศูนย์4ปีคือประกันของตัวรถนะครับผม 4 ปีเลยสบายใจหายห่วงแน่นอนนะท่านใดที่อยากได้เบนซ์ประกันเหลือๆคันนี้แนะนำเลยนะผมแต่ว่าถ้าคุณเน้นเรื่องออปชันนะผมถ้าเน้นเรื่องออปชันนะ ต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะผมจะเป็น E350e Plug-in Hybrid Exclusive คันนั้นเนี่ยออปชันจะเต็มหน่อยนะฮะได้กล้องรอบคัน ได้เรดาร์ได้ Adaptive Cruise Control ได้ Blind Spot RCTA นะฮะคือจะได้ครบนะผมได้ครบเลยเป็นออปชันสมัยใหม่ แต่คันนี้เนี่ยจะไม่เน้นออปชันอะไรมากนะเน้นในส่วนของการรับประกันมากกว่านะผมท่านใดที่กำลังมองหาเบนซ์นะแล้วอยากได้ประกันเหลือๆนะราคาประหยัดประหยัดนะคันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆสำหรับท่านใดที่สนใจนะผมก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 090 101 1019 นะฮะหรือจะแวะมาชมคันจริงมาทดลองขับมาลองเทียบกันดูนะฮะระหว่าง Exclusive กับ Avangarde คุณเลือกตัวไหนนะผม Avangarde มีประกันเหลือ Exclusive ไม่มีประกันแล้วแต่ได้ออปชันที่ดีกว่า อันนี้คุณก็ต้องลองชั่งใจดูนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมาขอบคุณมากๆเลยแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com